19 ตุลาคม 2567 ผมได้แวะเยี่ยมท่านพันเอก วิเชียร ถิ่นวัฒนากุลนะครับ ท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนวัชรวิชญ์ ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากที่ผมไปเที่ยวน้ำตกไดช่องทองนะครับ ไดช่องทองกับน้ำตกเกริงกระเวีย การที่เราจะไปอำเภอสังขละบุรีเนี่ยจากแยกจากกาญจนบุรีไปเนี่ยนะครับ ก็จะต้อง ผ่านโรงเรียนวัชรวิชญ์นะครับ แล้วก็ไปน้ำตกเกริงกระเวีย น้ำตกไดช่องทองไปด่านเจดีย์3องค์เนี่ยนะครับ พันเอกวิเชียรเนี่ยก็เป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ อันนี้ก็น้ำตก เกริงกระเวียนะครับ พันเอกวิเชียรก็ไปรับราชการเป็นทหารนะครับ หลังจากนั้นก็เมื่อเกษียณมาแล้วเนี่ยพันเอกวิเชียรก็มาเป็นครู คือท่าน พันเอก วิเชียรเนี่ยก็เป็นเจ้าของโรงเรียนวัชรวิชญ์นะครับนะก็ผมก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมเพื่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนวัชรวิชญ์อำเภอทองผาภูมิ จังหวัด อะไรจังหวัดกาญจนบุรี จะมาพบกับท่านนายพลนะ เจ้าของโรงเรียน อาจารย์ วิเชียร สวัสดีท่าน ขออนุญาตบันทึกเทป
กรรมกรเนี่ยนะ
<laughs> หา
ชุดกรรมกรเนี่ยนะ
ได้ไม่เป็นไร โอ้ทำอะไรอยู่
ทำบ้านอยู่
นี่โรงเรียนใหญ่โตขนาดนี้มีนักเรียนกี่พันคนเนี่ย
โอ้กี่พันอะไรเหลืออยู่60กว่าคน
เอ้าทำไมนักเรียนเหลือน้อยนักอะ
ประชากรมันน้อยแล้วก็โรงเรียนฟรีมันเยอะ
โอ้
<laughs>
โรงเรียนใหญ่โตมากเลยอะ
เออ
แล้ว มีนักเรียนอยู่แค่60คนเหรอตอนนี้
60กว่าคน
โรงเรียนนักเรียนมาจากไหนส่วนใหญ่
นั้นในใกล้ๆนี่ก็มีแล้วมาไกลเจ้า
ต้องเรียกอาจารย์
จะไป
เป็นอาจารย์สอนด้วยเปล่าเนี่ยทุกวันนี้คือสอน
ก็สอนบ้าง
วิชาอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชาที่ครูเขาไม่ถนัดคืออะไรก็ได้วิชาไหนก็ได้ที่ครูไม่ถนัด
เหรอ
โยนมา
แล้วที่นี่ตั้งแต่ชั้นอะไรถึงชั้นอะไรเนี่ย
<laughs> อนุบาลตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6
อนุบาลจนถึงป.6 โอ้ โหอาคารเรียนใหญ่โตมากเลยแล้วตอนนี้ ท่านนายพลนะ
ในพลพันเอก
พันเอก
<laughs>
ท่านพันเอกนี่ ต้องการครูผู้ช่วยไหมเนี่ยครูสาวมาช่วยเนี่ยเป็นพ่อไม้อยู่เนี่ยโอ้โหกล้วยไม้ท่านสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยอันนั้นต้นอะไรนะบุตร
กล้วย พุทธน้ำบุตร
พุทธน้ำบุตรลืมชื่อ
<laughs>
โอ้โหต้นไม้สวยมากอันนี้ต้น
พยอม
พยอมผมกำลังปลูกพยอมไว้ที่สวน เพิ่งเคยเห็นต้นใหญ่มันเป็นแบบนี้เองอ่ะ
พยอมกับ <coughs> จันกับพ้อ สองอย่างนี่คือ สองอย่างนี่
เดี๋ยวขอดูท่านโอ้โหพยอมนี่มันมีคุณค่าทางเนื้อไม้มากเลยนะเนี่ย
มีชื่ออยู่
อ๋อ
มีชื่ออยู่
พยอมโอ้โหต้นใหญ่ๆมันเป็นอย่างนี้เอง
<laughs>
เหรออ๋อปลูกมาพร้อมๆกับสร้างโรงเรียน
พูด พอได้ผังอาคารแล้วก็ปลูกต้นไม้ก่อนเลย
เหรอ
<laughs>
โอ้โหต้นไม้โรงเรียนท่านสวยมากเลยอ่ะ โอ้โห นี่ผมเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อ20 ปีที่แล้ว แล้วตอนนี้โอ้โหต้นไม้มันใหญ่มาก
ตอนมาสร้างโรงเรียนเนี่ยนะมันไม่มีต้นไม้เลยนะ
เดี๋ยว เหรอ
เป็นซากไร่เก่าอะนะ
อ๋อไอ้ที่อันนี้เดิมเป็นไร่เก่า
เป็นซากไร่ที่เขาไม่ได้ทำการเกษตรแล้วอะทิ้งร้างอะ ก็ ไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยนะเนี่ยต้นไม้ใหญ่ที่เห็นเนี่ยคือเกิดขึ้นเองทีหลังนั้น
นี่ท่าน ถามจริงๆอะลงทุนไปกี่ร้อยล้านเนี่ย
กี่ร้อยล้านอะไร รวมๆไม่น่าจะถึง10 ล้านมั้ง
เอ้ยอาคารก่อสร้างใหญ่โตขนาดนี้นะไม่ถึง10 ล้านจะเป็นไปได้ไงอ๋อมันหลายสิบปีมาแล้ว
ไม่ใช่นี่มันค่อยๆทำ ค่อยๆทำไปเก็บเงินได้ค่อยๆค่อยๆทำไป
โอ้
แต่หลังนู้นมันเงินกู้น่าจะประมาณสัก5 ล้านมั้ง
เหรอ
หลังนู้นอ่ะ
เหรอ
ส่วนหลังเนี้ยไม่ได้กู้ค่อยๆทำค่อยๆทำไปมีเงินก็ทำไปทำไปไม่ถึงไม่กี่ตังค์หรอก
ไม่แล้วตอนนี้ ใช้อาคารแค่กี่หลังเนี่ย
ใช้ หลังนี้ใช้แต่ข้างล่างป.1 ถึงป.3
อ๋อ อ๋อป.1 ถึงป.3
หลังนู้นอนุบาล 1 2 3แล้วก็ป.4 5 6
ตอนนี้มีครูอยู่กี่คน
10 คน
10 คน โอ้เดี๋ยวพาเดินดูโรงแรมไอ้โรงแรม
นี่
<laughs> โรงเรียนหน่อย
นี่อยากให้ดูนี่อยากให้ดู
ดูนะ
มีคนเอาไปพูดแล้ว
อะไร
นี่
อาจารย์วิเชียรก็พาผมไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนท่านอาจารย์วิเชียรนะท่านเป็นนักกลอนนะครับท่านก็พาไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านภาคภูมิใจมากประจำโรงเรียนครับท่านผู้ชม สมเด็จพระนเรศวรมหา สมเด็จพระ นเรศวรมหาราชเอา
นาเรศ
ช่วยอาจารย์ช่วยบอกหน่อยที่คืออะไรยังไง
คือเราไม่ได้เป็นสายมูนะ
อ่า
สายประเภทที่ว่าอุ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่
เดี๋ยวผมอาจารย์ผมขออนุญาตถอดรองเท้าเดี๋ยวจะไป
เราศรัทธา
อ๋อ
เพราะว่าศึกษาว่าท่านทำอะไรให้กับประเทศชาติของเรา นะ นับถือเคารพบูชาในฐานะที่ท่านทำอะไรให้กับประเทศชาติของเราไม่ใช่ว่านับถือว่าอุ้ยท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไม่ใช่
ท่านอาจารย์ได้เขียนกลอนไว้ตรงนี้ครับ อาจารย์พูดต่อ สมเด็จ ลูกหลานไทยอย่าเหลิงไหลยามไร้ศึก เนี่ยเพราะว่าอาจารย์เชียรเนี่ยเขาจะเป็นนักกลอนเนี่ยจงสำนึกคุณกษัตริย์ชาติศาสนา
อันนี้ผิดอันนี้ผิดตรงนี้มันละ
อันนี้อะไรกู
กูองค์ดำ
องค์ดำกำดาบ
ตราบชีวา
ตราบชีวาจึงรักษาสืบ
แคว้น
แคว้น
แผ่นดินไทย
แผ่นดินไทย อาจารย์อ่านเลย
ตลอดชนชีพกูต้องสู้รบ หมื่นแสนศพทหารกูสู้ถวาย เลือดละเลงหลั่งรินทั่วถิ่นไทย ให้มึงได้อยู่เย็นเช่นทุกวัน กูเอาชีพแลกไทยให้มึงอยู่ กูหวงห่วงชาติของกูอยู่บนสวรรค์ ใจมึงคิดใดอยู่กูรู้พลัน คิดสร้างสรรค์หรือคิดการผลาญแผ่นดิน ถ้ามึงรักภักดีปรีต่อชาติ มึงจงคลาดแคล้วภัยใดๆสิ้น ถ้ามึงชั่วเลวร้ายขายชาติกิน มึงจะสิ้นชีพม้วยด้วยดาบกู
พันเอกวิเชียรถิ่นวัฒนากุลประพันธ์ถวาย
ประพันธ์ไว้ตั้งแต่ปี46
เนี่ย อาจารย์ผมน้ำตาซึมเลยนะ จริงๆ น้ำตาซึมเลย
อันนี้จะมีจารึกไว้อีกที่หนึ่งก็คือใต้ฐานพระบรมรูป สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่เชียงดาว ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่32ตรงนั้นผมสร้างศาลหลังล่มเลย
ผมไปพม่าทีไรเนี่ยผมจะนึกถึงพระนเรศวรกับพระเจ้าตากสินทุกครั้งเลยนะ
ใช่
เพราะว่าถ้าไม่มีพระนเรศวรกับพระเจ้าตากสินเนี่ยเราจะเหมือนมอญนะ
ป่านนี้เรานุ่งสโลงแล้ว
เราจะเหมือนมอญ
<laughs>
เราจะเหมือนมอญเนี่ยผมมา เมื่อไปแถวโน้นก็มีแต่มอญซึ่งพัดถิ่นเข้ามาตอนนะพัด เข้ามาอยู่ในกาญจนบุรีเนี่ยสังขบุรีเยอะมาก โอ้เนี่ยอ่าน อาจารย์เชียรเนี่ยเป็นคนที่แต่งกลเก่งมากแล้วก็นะซาบซึ้งมากเลยเนี่ย โอ้ ชื่นชมชื่นชมโอ้นี่ก็คืออาจารย์ลองอธิบายนิดนึง
นี่เป็นเหตุการณ์ ปี 2133 ตอนพระเจ้านันทบุเรงยกทัพใหญ่เลยนะมาล้อมกรุงศรีอยุธยาแล้วก็วางแผนจะล้อมจับพระนเรศ แล้วก็ให้รักไวยธรรมู นะเป็นมือหนึ่งของกองทัพพม่าเลยนะ จะมาล้อมจับเป็นพระนเรศ แต่ก็โดนพระนเรศ ส่งทวนแทงด้วยทวน นะเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ ทำให้ กองทัพพม่าเนี่ยยกทัพมาตั้ง500,000 คนเนี่ยนะ ก็แพ้อยุธยาที่เพิ่งจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ไม่กี่ปี นะแพ้ยับเยินกลับไปเลยกองทัพ5กองทัพของพม่าแตกยับเยินกลับไปเลย
อืม
ในเหตุการณ์ครั้งนี้ปี 2133
โอ้โหนี่ แหมเสียดายนะแสงมันมืดไปหน่อยแต่เห็นพระองค์ดำเนาะเนี่ยเป็นภาพ เป็นรูปปั้นที่ สวยงามมากเลยอ่ะ อันนี้ปั้นโดย
เออ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกเป็น
ช่างพิษณุโลก
ใช่ใช่
อืม โอ้ครับครับครับ เนี่ยเสียดายนะ ผมมาค่ำไปหน่อย เนี่ย อาจารย์เชียรเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันตั้งแต่ สมัยเรียนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นคนเดียวของรุ่นที่ <laughs> เป็นทหาร
อ๋อสองคนสองคนก็เพื่อนสันติ
สองคนอ่ะ อีกคนหนึ่งใครอ่ะ
สันติ
อ๋อ
สันติแสนรัก
อ๋อสันติแสนรักเนาะอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคท่านก็นักเกษียณตอนนี้ก็มาเป็นครูอยู่ที่โรงเรียน อาจารย์
วัชรวิทย์
วัชรวิทย์อำเภอ
วัชรวิทย์ ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัด ตอนนี้รับนักเรียนอีกเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
อ๋อรับได้ตลอดนักเรียนรับตลอด
ค่าเทอมคงไม่ค่อยแพง
อู้ยถูกมาก ประถมเนี่ยเทอมละ6,000กว่าบาท
อืม
อนุบาลเทอมละ8,000
อืมตอนนี้อาจารย์ก็บริหารอยู่คนเดียว
ก็มีพี่สาวภรรยากับลูกชาย
อ๋อลูกชายก็บริหารอยู่ด้วย
อืม ภ
โอเคก็
ภรรยาภรรยาเพิ่งเสียไป
แล้ว ต้องการครูสาวมาช่วยงานใหม่ไหม
<laughs> ครูนะมะครูนะ เออครูนะไม่ขาด นะขาดแต่นักเรียน
ขาดแต่นักเรียนเอาว่า
<laughs> นี่ ตอนนี้ ปัญหาของโรงเรียนเอกชนก็คือว่า นักเรียนเนี่ยน้อยลงทุกทีทุกทีโรงเรียนเอกชนเล็กๆเนี่ยจะอยู่ไม่ได้
อืม
แล้วเจอนโยบายรัฐบาลขึ้นเงินเดือนครูอีก ขนาดเงินเดือนเก่าเนี่ยโรงเรียนเอกชนเล็ก
เอาปัญหาของโรงเรียนเอกชนปัจจุบันนี้คืออะไรท่านอาจารย์
ๆเอกชนเนี่ยปัญหา ของโรงเรียนเอกชนเนี่ยคือ หนึ่งประชากรน้อยลง แล้วสองก็คือว่า ผู้ปกครองเนี่ยฐานะเศรษฐกิจผู้ปกครองเนี่ยแย่ลง นะก็ทำให้ ปัญหาโรงเรียนเอกชนเนี่ยไม่สามารถที่จะ รับภาระ ค่าเงินเดือนครู ค่าที่จะดูแลพัฒนาโรงเรียนเนี่ย ก็ จากการที่นักเรียนมันน้อยเนี่ยทำให้ รายรับของโรงเรียนเอกชนเนี่ยมันไม่มากพอที่ จะ ดำรง
สถานะ
ฐานะ ต่อไปได้ นะยิ่งมาเจอปัญหาต้องขึ้นเงินเดือนครูอีกเนี่ยนะ ยิ่ง หนักเข้าไปใหญ่เลยนะ
อาจารย์มีข้อเสนอว่าไงครับ
ถ้ารัฐบาลจะเข้าใจโรงเรียนเอกชนขนาดเล็กเนี่ยนะ รัฐบาลควรจะเพิ่มเงินอุดหนุนให้มันมากกว่านี้ ควรจะเพิ่มเงินอุดหนุนให้มันมากกว่านี้นะเพราะว่า โรงเรียนเอกชน ไม่งั้นเราก็ต้องไปโยนภาระไปให้ผู้ปกครองซึ่งผู้ปกครองขณะนี้เองก็ฐานะผู้ปกครองก็ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ นะเพราะฉะนั้น ถ้ารัฐบาลไม่เห็นปัญหานี้ นะโรงเรียนเอกชนเนี่ยจะทยอยปิดตัวลงไปเรื่อยๆ นะโรงเรียนเอกชนเล็กๆจะทยอยปิดตัวไปเรื่อยๆแล้วก็ จะเหลือแต่โรงเรียนเอกชนใหญ่ๆ และประชาชนจะไม่มีทางเลือก โรงเรียน
แล้วมันมีอีกเรื่องเปล่าคือคนไทยเกิดน้อยด้วยเปล่า
ใช่ประชากรมันลดลงเรื่อยๆ
เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยแต่งงาน
ไม่ถึงแต่งงานก็ไม่ยอมมีลูก เนี่ยคือปัญหา ที่ ถ้าไม่คิดจะแก้ไขนะต่อไป บ้านเมืองเนี่ยตกเป็นของคนต่างด้าว
ตอนนี้พม่าเนี่ยออกลูกออกหลานเยอะมาก
ในขณะที่คนต่างด้าวเนี่ยเข้ามาเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น พม่าไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็นลาวและก็จีน หมดต่อไป ประเทศไทยไม่มีคนไทยดูแล ยิ่ง คนไทยที่มีศักยภาพก็น้อยลงเต็มทีนะ
โอเคนี่ก็เป็นข้อเสนอจากอาจารย์เชียนนะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆร่วมรุ่นก็เนี่ยผมก็มาถ่ายคลิป ให้ สะท้อนปัญหานิดหน่อยนะแล้วก็ <laughs> ถือว่าได้มาเยี่ยมท่านนายพลท่านนายพัน
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ชีวิตนี้มีสิ่งดีสิ่งดีๆของชีวิตนี้ก็คือเพื่อน
<laughs> ขอบคุณครับ
นะ ที่มีอยู่ก็คือเพื่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณท่านอาจารย์วิเชียร ถิ่นวัฒนากุลมากนะครับพันเอกวิเชียร ถิ่นวัฒนากุลเจ้าของโรงเรียนวัชรวิทย์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชมครับถ้าไปจังหวัดกาญจนบุรีหรือท่านผู้ชมที่อยู่กาญจนบุรีก็เอาลูกเอาหลานไปฝากเรียนได้ที่โรงเรียนวัชรวิทย์นะครับตำบลท่าขนุนถ้าไปไกลๆนะเห็นวัดท่าขนุนอยู่บนยอดเขานั่นนะครับก็เป็นโรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละครับทางจากทองผาภูมิแยกไปสังขละบุรีไปนิดเดียวนะครับโรงเรียนวัชรวิทย์ก็ โดยบริหารโดยท่านอาจารย์วิเชียรพันเอกอาจารย์วิเชียรถิ่นวัฒนากุลนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณท่านอาจารย์วิเชียรมากนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาบ้างนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ฝากถึงเพื่อนร่วมรุ่น พันเอกวิเชียร ถิ่นวัฒนากุลนะครับKU 37นะครับสวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน KU 37ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาด้วยนะครับสวัสดีครับ